สวัสดีนะคะ ชวนทำช่อนะ ตอนนี้เป็นลามี่ตะข่าย ป่านตะข่าย ตัดขนาดพอดีนะคะ อันนี้ตัดเป็นแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่หนึ่งแผ่น แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ตัด พับครึ่งอีกทีหนึ่ง จะเอาขนาดแค่พอดีพอดีค่ะ ตัดอย่างนี้นะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ กะระยะเอาประมาณนี้ค่ะ กระดาษนี้หนึ่งแผ่น กระดาษใช้สองแผ่นนะคะ สองแผ่นแผ่นแรก ตัดครึ่ง พักไว้ก่อน แผ่นที่สอง ตัดครึ่งเหมือนกัน แต่ใช้แค่ซีกเดียวนะ ใช้ซีกเดียว อันนี้เก็บก่อน ซีกนี้พับสามส่วน พับสามส่วน สามส่วน ทุ่นโฟม กะระยะเอานะคะ กะระยะเอา ตามความสะดวกตามความพอดีค่ะ หลังจากนั้นก็ปักทุ่น อ๋อ สูงไป ปักตรงกลางหรือปักตรงมุมได้หมดค่ะ นี่นะ กระดาษเป็นสีทูโทน จับเข้ามาแล้วพับหากันเนี่ย จับเข้ามาแล้วพับหากันนะคะ จะทำปลายอย่างนี้ก็ได้ ทำแหลมๆนิดๆก็ได้ หรือจะให้สนิทไปเลย ไม่ทำปลายแหลมก็ได้นะ วาง การระยะระวางนะ แบบนี้ ติด อีกซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งก็พับเหมือนเหมือนเมื่อกี้ค่ะ พับเข้ามาอย่างนี้นะ แบบนี้ เห็นไหม ทูโทนมันจะสลับกันนะคะ สีเขาจะสลับกัน ติดก็เทป ถ้าไม่มั่นใจก็คือ ใช้หนังยางเหล่านี้แหละค่ะ อีกรอบหนึ่ง ค่อยๆจับเขานะ แบบนี้ เขาก็จะอยู่ ต่อไปตัวที่ตัดสามส่วน ส่วนแรกพันนี้ก่อน เอาสีไหนก็ได้ที่ชอบ นี่เอาสีสดใสออกข้างนอก พันด้านล่าง ข้างนี้ก็เหมือนกัน ค่อยๆโอบเข้ามา แบบนี้ อีกสองแผ่นที่เหลืออันนี้ ก็คือจับพับเข้า ความที่เขาเป็นทูโทน จับย้อนกัน แบบนี้ หามุมที่ชอบ อันนี้เขาเหลือสองแผ่นก็จะติดแค่สองมุมนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ กลัวถ้ากลัวเขาไม่อยู่ก็เก็บงานนะคะ ติดสกอตเทปเก็บงาน ใช้สกอตเทปเก็บงานค่อยๆเก็บงานทีละมุมค่ะ ต่อไปก็คือป่าน ป่านตัวป่านนี้ที่เราตัดไว้ วางในมุมที่พอใจ วางมุมที่พอใจนะคะ อันนี้จะใช้วิธีหนีบเลย เขาจะไม่ค่อยอยู่ อีกข้างนึงก็เหมือนกันค่ะ นี่ ถ้าหนีบก็คือเขาจะอยู่ ถ้าสกอตเทปเขาจะไม่อยู่อะค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้เลย ติดโบที่ชอบ โบที่ชอบนะคะ สีอะไรก็ได้ เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เรียบร้อยค่ะ ช่อ ช่อทรงกรวยนะคะ สีทูโทน ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ